สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวหูฟังแบบ True Wireless รุ่นใหม่จาก Samsung นั่นก็คือ Galaxy Buds Live เจ้าหูฟังเม็ดถั่วนั่นเองครับ Samsung Galaxy Buds Live นะครับผมก็เป็นหูฟังแบบ True Wireless รุ่นใหม่ครับที่มาสานต่อความสำเร็จจาก Galaxy Buds แล้วก็ Buds Plus ซึ่งหน้าตาแล้วก็ดีไซน์ของมันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกครับที่เราเห็นหูฟังที่มีลักษณะรูปร่างแบบนี้คือเหมือนเม็ดถั่ว ช่วงแรกเขาก็เรียกว่าเป็น Galaxy Bean หรือว่า Buds Bean นะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็มาแล้วเป็น Buds Live นะครับโดยสีที่มีวางขายก็มี 3 สี คือจะมีตัวนี้ Mystic Bronze นะครับเข้ากับเครื่อง Note 20 เลยนะครับนี่นะวางช่วงวางชาร์จได้ด้วยแบบนี้นะครับส่วนอีกสีหนึ่งก็จะเป็น Mystic Black นะครับเป็นโทนประมาณนี้แล้วก็มีตัว Mystic White นะครับเป็นสีที่ 3 มีวางขายทั้งหมด 3 สี ซึ่งขนาดของมันนะครับกับดีไซน์ที่ออกแบบมาเนี่ยมันจะเหมาะกับการวางเข้าไปในหูเราแบบพอดีเป๊ะๆเลยนะครับอันนี้เป็นข้างขวานะ แล้วก็นี้เป็นข้างซ้ายเดี๋ยวผมลองใส่ข้างซ้ายให้ดูก่อนนะครับด้วยความที่ดีไซน์มันแปลกนะครับเราก็ต้องมาดูลักษณะหน้าตาก่อนนะอย่างก็จะมีส่วนของลำโพงครับอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับผมมีช่องระบายอากาศเพราะว่าตัวฟังนอกจากจะมี driver 12 มิลลิเมตรแล้วเนี่ยมันมีตัวขับเคลื่อนของภาคเบสให้ด้วยนะครับรูปร่างแบบนี้หน้าตาแบบนี้ใส่ยังไงตัวลำโพงอยู่ข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมเราก็ต้องจับประมาณนี้นะครับแล้วก็ สอดเข้าไปฟับ นี่ ไงมันก็จะเข้าไปอยู่ในหูเราเรียบร้อยสมบูรณ์แบบโดยที่ไม่มีส่วนไหนยื่นออกมาให้ดูแบบรกหูรกตานะครับนะไม่มีกงไม่มีก้านนะครับนี่เห็นไหมข้างนี้ก็เช่นกันก็แปะเข้าไปเลยปั๊บนี่ครับล็อกเรียบร้อยนะครับผมนี่เห็นไหมข้างนี้ปั๊บ ปั๊บนะครับตัวฟังก็มีน้ำหนักเบาด้วยนะครับผมมันก็เลยจะสามารถใส่ได้สบายๆและด้วยความที่มันเป็นหูฟังลักษณะเหมือนกับ earbud หรือ Open Ear ก็คือจะไม่ได้มีการสอดตัวลำโพงเข้าไปที่หูของเรานะครับเหมือนกับพวกประเภท In Ear ถ้าเกิดเราเทียบกับ Galaxy Buds Plus หรือ Galaxy Buds เนี่ยเรียกเข้ามาใส่แล้วมันจะเป็นการบล็อกเสียงรอบข้างไปในตัวนะครับแต่ว่าตัวของ Buds Live เนี่ยมันก็จะใส่ได้สบายกว่านะครับเพราะว่าเป็นแบบวางไว้เฉยๆเพราะฉะนั้นเวลาใช้งานครับหูฟังลักษณะแบบ earbud ประมาณนี้เนี่ยมันก็จะมีเสียงจากรอบข้างเข้ามาที่หูเราบ้างเหมือนกันพูดง่ายๆว่ามันจะไม่ได้บล็อกเสียงรอบข้างแบบ 100% นะครับก็คือในการใช้งานประจำวันเนี่ยถ้าเกิดเราใส่เดินตามท้องถนนนะครับก็จะมีพวกเสียงรถเสียงคนอะไรพวกนี้เหมือนกันนะเรียกว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยก็อาจจะดีกว่าประเภทแบบ in-ear นะครับส่วนใครที่ชอบฟังเพลงแล้วก็ต้องการจะ shield เสียงรอบข้างหรือบล็อกไปเลยเนี่ยก็สามารถจะเปิดตัว Active Noise Cancelling นะครับช่วยลดทอนเสียงรบกวนรอบข้างไปได้เราต้องบอกไปก่อนว่าจะเป็นการบล็อกเสียงความถี่ต่ำเป็นหลักเช่นพวกเสียงเครื่องบินเสียงรถไฟหรือว่าเสียงรถบัสนะครับพวกเสียงฮึมอะไรประมาณนี้ให้ไม่มารบกวนการฟังเพลงของเรานะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเลือกเปิดรับเสียงเช่นเสียงพูดคุยกันของคนนะครับหรือว่าพวกเสียงประกาศต่างๆเพื่อจะได้สามารถพูดคุยกับคนอื่นนะครับแล้วก็รับฟังข้อมูลข่าวสารจากการประกาศของระบบประชาสัมพันธ์ต่างๆด้วย โดยดีไซน์ของมันเป็นแบบ Open Type ก็จะไม่สามารถจะบล็อกทุกสิ่งอย่างได้เหมือนกับหูฟังที่เป็นแบบครอบหูนะครับไหนๆก็เปิดมาที่ UI แล้วนะครับผม อันนี้เป็นหน้าจอนะครับ UI ของตัว Galaxy Wearable เป็นแอปที่ใช้ควบคุมตัวของ Galaxy Buds Live นั่นเอง แล้วก็มี Equalizer ครับ เลือกปรับได้มี Bass Boost นะครับ มี Clear มี Dynamic นะครับมี Touch Control สามารถจะปรับการตั้งค่าได้ ซึ่งปกติเวลาใช้งานครับก็จะมีการแตะนะครับแตะหนึ่งครั้งคือเล่นหรือหยุดเพลงนะครับผมแล้วก็จะมี option อื่นๆเช่น ถ้าแตะ 2 ทีนะครับก็จะเป็นการ skip เพลงครับข้ามไปเพลงถัดไป แตะ 3 ครั้งก็ย้อนไปเพลงก่อนหน้า แล้วก็จะมีตัวของ Touch and Hold ครับหรือว่าแตะค้างไว้ เช่น แตะค้างเพื่อตัดสายทิ้ง หรือจะเลือกตั้งค่าข้างซ้ายขวานะครับว่าถ้าเกิดแตะค้างข้างซ้าย เป็นการปรับเสียงลง แตะค้างข้างขวาเป็นการปรับเสียงขึ้นก็ได้เหมือนกันนะก็จะมีให้เลือกตั้งค่าได้ จะเปิด Bixby หรือเปิดเพิ่มลดเสียง volume up volume down ครับหรือจะเรียก Spotify ก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าเกิดใครไม่ชอบต้องไปแตะหูฟังบ่อยๆอะไรพวกนี้ครับก็สามารถจะเลือกเปลี่ยนระบบ Touch ไปได้เลย ควบคุมทุกสิ่งอย่างผ่านมือถือก็ได้เหมือนกัน แล้วก็มีพวกฟังก์ชันต่างๆ เช่นในส่วนของตัว Lab นะครับหรือว่าฟีเจอร์ที่ทดลองกันอยู่เนี่ยเช่นถ้าเราเปิดตัว Gaming Mode ครับก็ช่วยปรับลดการ delay ของเสียงเวลาที่เราเล่นเกมอยู่ ให้พวกเสียงปืนเสียงไฟต่างๆ มาพร้อมกับตอนที่เราเล่นเกมนั่นเองนะครับส่วนตัว Relief Pressure Ambient Sound นะครับก็คือเวลาที่เราใช้งานหูฟังแบบ noise cancelling นานๆเนี่ยบางทีอาจจะรู้สึกว่ามันอุดอู้หูไปหน่อยนึงหรือเปล่าครับก็สามารถจะเปิดตัวนี้ได้ครับก็จะเป็นการเปิดให้ ambient sound หรือเสียงรอบข้างเนี่ยเข้ามาหูเรามากขึ้นที่เหลือก็เป็นฟีเจอร์หลักๆครับเช่น Find My Earbud นะครับค้นหาหูฟังถ้าเกิดว่าถือลืมวางไว้ตรงไหน ก็กดตึ๊บให้มันร้องให้มันส่งเสียงเรียกได้นะครับคราวนี้มาถึงเรื่องของเสียงบ้างนะครับว่าเสียงโอเคไหมเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่า Galaxy Buds Live นะครับผมมิติของเสียงนะครับการแยก Channel Stage ซ้ายขวาผมว่าทำได้ดีมากๆนะครับเช่นเสียงกีตาร์ครับอาจจะเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อน แล้วขยับเข้ามาตรงกลาง หรือว่าเสียงกลองที่อยู่ด้านหลังของเราอะไรประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมนะครับอันนี้ก็มาครบก็คือเสียงนักร้องไม่โดนเครื่องดนตรีกลบนะครับแล้วก็รายละเอียดของเครื่องดนตรีในย่านของความถี่สูงเนี่ยก็สามารถจะไล่ฟังเก็บได้ว่ามีอะไรอยู่บ้าง ส่วนเรื่องของเบสอย่างที่บอกไปในตอนแรกนะครับว่ามันมีตัวช่วยขับเบสอยู่ใน Galaxy Buds Live ด้วยเกิดลองเทียบกับหูฟังที่เป็นแบบ True Wireless เหมือนกันเนี่ยผมว่า Buds Live ทำได้ค่อนข้างดีนะครับเบสแน่นกว่าแล้วก็ฟังสนุกกว่านะครับแล้วก็คุ้มกับราคามากๆ แต่แน่นอนว่าคนซื้อหูฟังไปเนี่ยไม่ได้เอามาฟังเพลงอย่างเดียวถูกไหมครับ มันก็เอามาใช้ในการคุยโทรศัพท์หรือว่ารับสายด้วย ซึ่งตัวของ Buds Live เนี่ยใส่ไมโครโฟนให้ถึง 3 จุดนะครับ คือจะมีที่ด้านหลัง ด้านล่าง แล้วก็ด้านใน บริเวณตรงนี้นะครับ มีไมค์3ตัวแค่นั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีเซ็นเซอร์ด้านในนะครับเดี๋ยวไว้ตรวจสอบการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของกระดูกด้วย มีไว้ทำไมครับ มีไว้เพื่อเช็คว่าเสียงคนพูดในตอนนั้นความถี่ที่วิ่งเข้ามาเนี่ยเป็นเสียงเราหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่มันก็จะ cancel หรือว่าทำให้เบาลงนะครับพอเราขยับปากมีการเคลื่อนไหวของกระดูกเมื่อไหร่ แปลว่าอันนั้นแหละเสียงเรา มันก็จะทำงานแล้วจับเสียงเราเข้าไปทำให้เสียงเวลาคุยหรือว่าใช้สายสนทนานะครับ ตอน Buds Plus เนี่ย ตอนนั้นก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีอยู่แล้วนะครับ ใช้คุยสายนี่โอเคมากๆ ตัว Buds Live เนี่ยดีขึ้นอีกหนึ่งขั้น ส่วนอายุการใช้งานนะครับหรือแบตเตอรี่ของเจ้า Buds Live เนี่ยก็ตัวหูฟังเนี่ยใช้ได้ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ แต่นี่ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดฟังเพลงระดับประมาณ 5-60%นะ ผมเองเนี่ยเวลาฟังเพลงก็จะแอบฟังดังนิดนึงก็ประมาณ 70-80%ของ volume นะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ประมาณ 5 ชั่วโมง ซึ่งถ้าเกิดเอามารวมกับตัว Charging Case ด้วยเนี่ย มันใช้ได้รวมประมาณ 21 ชั่วโมง แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบชาร์จเร็วนะครับ สามารถชาร์จ 5 นาที ใช้งานได้ 1 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเราสามารถจะเลือกชาร์จนะครับผ่านพอร์ต USB Type C ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะชาร์จแบบ Wireless Charging นะครับบน Note 20 ก็ได้เหมือนกันแบบนี้นะก็วางชาร์จไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นนะครับทนได้แค่ไหนใส่ออกกำลังกายได้ไหมก็ต้องบอกว่า Galaxy Buds Live เนี่ยมาพร้อมกับค่า IPX2 ซึ่งมันสามารถจะทนเรื่องของละอองน้ำฝนหรือว่าเหงื่อได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าไม่สามารถจะเอาไปจุ่มน้ำได้นะเดี๋ยวมาดูของในกล่องดีกว่าลืมไปเลยนะครับสำหรับราคาของตัว Galaxy Buds Live นะครับก็ขายที่ 6,990 บาท แต่เซตนี้ผมก็ได้มาตอนที่จอง Note 20 Ultra ไปนะครับแล้วก็เลือกเป็นของแถมก็เลยได้มาลองกันนะ ในกล่องนี้นอกจากตัว Buds Live นะครับก็ยังจะมีสายที่เป็น USB Type C นะครับเป็นสายชาร์จ แล้วก็ยังมีตัว Ear Tip นะครับเหมือนกับว่าใส่เพิ่มได้ ถ้าเกิดว่าใครลองใส่แล้วมันอาจจะลื่นๆหรือหลวมๆหน่อยนึงเนี่ยก็จะมี นี่แหละครับเอามาแปะเพิ่มตรงนี้ได้นะประมาณนี้ครับก็เอาไปล็อกเพิ่มเนี่ยก็จะมาล็อกตรงนี้นะครับวัสดุอาจจะดูลื่นๆหน่อยเพราะตัวทิปมันจะเป็นยางครับก็จะเพิ่มการยึดเกาะของตัว Buds Live ได้ นี่ ได้แล้วนะครับแล้วก็ดันนี้ลงไปก่อนชวาบแล้วก็ล็อกปั๊บ เนี่ยก็ช่วยให้ยึดเกาะที่หูได้ง่ายขึ้นเผื่อใครลองใส่แล้วอาจจะมีหลวมๆนิดนึงก็ใช้ตัวทิปนี่แหละครับมาช่วยล็อกเพิ่มได้ซึ่งจากที่ลองใช้งานมาครับผมก็ตัวของ Galaxy Buds Live เนี่ยเวลาจะวางในหูเนี่ยมันก็จะมี2 step ด้วยกันคือ step แรกที่ผมลองใช้งานแล้วถ้าเกิดอยากให้แบบหูโล่งๆหน่อยนึงแค่วางไว้เฉยๆเนี่ยก็อารมณ์ประมาณนี้ครับวางล็อกไปประมาณนี้เลยก็ได้ก็ฟังเพลงได้แล้วนะครับแล้วถ้าต้องการมิติเสียงที่มันแน่นขึ้นเต็มหน่อยเนี่ยก็ลองขยับนะครับกดลงไปอีกนิดนึง นะครับนี่ประมาณนี้ให้ช่วงลำโพงเนี่ยมันเข้าไปใกล้หูเรามากขึ้นไปอีกหนึ่ง step คือพอกดลงไปเนี่ยหูมันรู้สึกแน่นขึ้นหน่อยนึงนะครับแต่ก็จะได้เสียงที่ดีขึ้นด้วยแล้วก็ช่วยลดทอนเสียงรอบข้างเราได้อีกนิดหน่อยนะครับแต่แน่ๆคือตอนที่ฟังเพลงด้วยเนี่ยเสียงมาเต็มกว่าแน่นอนครับใครที่กำลังเล็งหาหูฟังแบบ True Wireless กันอยู่นะครับผมอยากให้ไปลองตัว Galaxy Buds Live นะครับเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่นอกจากเสียงจะดีแล้วครับเบสก็มาด้วยนะครับแล้วก็ตอนใช้ไมค์คุยสายเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งไม่บ่นแน่นอนว่าคุยไม่รู้เรื่องนะครับงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ